Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม ก็ เห็นเลเวลไหมครับผมโอ้โหเลเวลเก้าสิบเก้านะเป็นเลเวลที่สวยงามมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผม LUNGYUT จะพาไปดูศึกดวลนะฮะเซิร์ฟสิบสองนะครับผมซึ่งเป็นศึกดวลที่ LUNGYUT เนี่ยลงเป็นครั้งแรกนะครับผมลงเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมในเซิร์ฟสิบสองนะครับผมซึ่งเซิร์ฟนี้มีตัวบั๊กอยู่นะครับผมมีตัวบั๊กอยู่นะครับผมขอบอกเลยว่ามีตัวบั๊กนะครับผมประจำเกมอ่า One Punch Man นะครับผมเออใครไม่รู้ก็ผมว่าน่าจะรู้กันทุกคนแล้วครับผมว่าเซิร์ฟสิบสองเนี่ยมีใครจุติอยู่ที่นั่นนะครับผมเออโอเคครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปเซิร์ฟสิบสองผมขอพาไปดูเอ่อศึกดวลเซิร์ฟ ไอ ดี หลักของ LUNGYUT หน่อยก็แล้วกันนะครับผมเป็นเซิร์ฟสองหนึ่งศูนย์นะวันนี้ LUNGYUT ลงที่ อ่าฝั่ง ปีศาจนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเลยครับผมเราไปกันเลยครับผมก็ แต่ก่อนนะครับผมเซิร์ฟนี้เขาจะใช้เป็นคอด็อกเตอร์จีนัทกันหมดเลยแล้วการมาของเจ้าโกเคสึนะครับผมก็ได้มีการทำการเปลี่ยนแก้ทางกันโดยการใช้คอของคอสะท้อนของราชาทะเลลึกมานะครับผมก็ให้มันเวลาโกเคสึตีมาแรงๆนะครับผมมันก็จะได้สะท้อนแรงๆนะครับผมเออก็น่าคิดนะผมก็ ลองใช้คอราชาทะเลลึกดูนะครับผมในเกมนี้นะฮะเอาละครับผมเราไปดูกันก่อนนะครับผมเป็นฝั่งคุณวาซาบิครับผมเปิดมาก่อนจังหวะนี้สี่ล้านสี่ damage ครับผมโอ้โหดวงต่อยไปฮะจังหวะนี้แล้วก็เป็นอ่าหมัดโกเคสึของ LUNGYUT เด้ครับผม เข้าไปครับผมห้าล้านห้านะครับผมโอ้โหแรงครับผมหายหมดเลยเห็นไหมครับทุยหายหมดเลยนะครับผมแถวหน้าของคุณวาซาบิครับโอ้โหนี่ครับผมเจอโคตรด้วงเข้าไปฮะทีเดียวหายหมดเลยนะครับผม ก็อย่างโหดอะครับพลังแปดล้านแปดอะครับผมเออจริงๆบูทได้นะบูทได้ถึงเก้าล้านกว่าเลยนะครับผมสำหรับฝั่งปีศาจนะก็ชนะไปนะครับผมให้ดูแบบ รวดเร็วเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยคู่แข่งของผมเลยเนี่ยคนเนี้ย คนนี้คือคู่แข่งของผมเลยนะที่เขาเนี่ยชอบมาตี LUNGYUT บ่อยๆนะฮะในเอ่อไต่เขาปีศาจนะครับผมเริ่มแรกนะฮะ LUNGYUT เป็นคนเปิดก่อนด้วยหมัดเอ้ยไม่ใช่สิเป็นฝั่งซิโนครับผมซิโนดินเนี่ยผมเขาชื่อว่าซิโนดินเนี่ยเปิดมาแล้วตามด้วยโบรอสแล้วทีนี้มาดูบัตรโกเคสึของ LUNGYUT ครับโอ้โหสี่ล้านหกนะครับผมโอ้โห ครับผมทีนี้ครับผมดูด้วงของผมครับ อ๋อไม่กระดิกครับเลือดไม่กระดิกแล้วโดนสะท้อนตายไปเองครับผมนี่เนี่ยต่อยเข้าไปหนึ่งดอกครับผมสี่แสนนะฮะโอเคครับนี่ครับผมผมใช้คอของยุงนะผมใช้คอของยุงนะทำให้ดรจีนัทเกิดมาอีกหนึ่งรอบนี่โอ้โหตายไปเลยครับผมเอายังไงครับจะแพ้หรือเปล่าครับเนี่ยเฮ้ยโอเคครับผมหมัดโกแค่ซื้อ หนึ่งล้านเก้านะครับนี่ต่อยมาหนึ่งดอกด้วงผมไม่สะเทือนนะเขาจะโดนสะเทือนเอาเองนะโอ้โหทีนี้ดูโบลอสนะฮะเตะเท่าไหร่โอ้โหสามล้านสามครับผมด้วงไปคุยกับรากมะม่วงเลยทีเดียวนี่เนี่ยเจอด้วงLUNGYUTต่อยโกเคสึเข้าไปฮิวเลือดให้เอ่อโบลอสนะครับผมเต็มเลยครับผมโบลอสเลือดเต็มฮะ ครับผมโกเคสึไม่ตายครับทีนี้โบลอสฝั่งตรงข้ามเตะมาครับผม เตะมาเท่าไหร่โอ้โหสามล้านหกค่อนข้างแรงนะครับผมมาหมัดโกเคสึหายหมดไหม ไม่หมดครับผมแล้วปิดท้ายด้วยโบลอสลูกรักของ LUNGYUT นะครับผมโป้งป้างสองล้านสามครับผม <laughs> ก็ชิวๆครับผมบอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยเนี่ยผมเนี่ยครองฝั่งปีศาจนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูรอบชิงกันก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปดู เซิร์ฟสิบสองกันนะครับผมเออมัดโกแค่สื่อของฝั่งนู้นเปิดมาครับโอ้โห ก็ค่อนข้างแรงแรงกระจึงหนึ่งนะครับผมนี่เนี่ยต่อยหน้าแหกเลยครับผมทีนี้เป็นโกแค่สื่อของ LUNGYUT Channel ครับผมมา ฟาดไปหกล้านเก้าโอ้ยแรงจัดครับผมมามานี่แน่โบลอสลูกหลังเตะทีเดียวตายสองครับผมโอ้โห โหดเกินเตะทีเดียวตายสองนะครับผมสำหรับเซิร์ฟสองหนึ่งศูนย์นะครับผม ก็ชิวๆครับผมรับแชมป์มานะฮะ ได้กรอบอันสวยงามมานะครับผมเออ ก่อนไปเซิร์ฟสองผมพาไปรีวิวโคตรด้วงของ LUNGYUT กันหน่อยก็แล้วกันนะฮะโคตรด้วงของ LUNGYUT เจ็ดดาวนะครับผมเจ็ดดาวแล้วก็สี่ดาวม่วงนะครับผมพลังอ่าพลังรวมพลังรบอยู่ที่สองล้านเก้านะพรุ่งนี้ผมจะ boost ให้มันได้พลังสามล้านนะฮะเดี๋ยวไปดูค่า status กันนิดนึงนะครับผม เอช พี อยู่ที่สามล้านเจ็ดนะความเร็วสองร้อยหกสิบเก้านะครับผมพลังโจมตีนะครับผม สองแสนสี่พัน นะครับผมก็ เอช พี สามล้านเจ็ดนะก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้าด้วงเจ็ดดาวตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีอ่าโกริบาสนะครับผมห้าดาวซอมบี้แมนห้าดาวนะครับผมก็โบรอสห้าดาวกับสามดาวม่วงนะครับผมแล้วก็โกเคสึห้าดาวสองดาวม่วงแล้วก็มีกาโร่นะครับผมห้าดาวสี่ดาวม่วงนะครับผมคิงครับผมห้าดาวสามดาวม่วงครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวละครเซิร์ฟ ไอ ดี หลักของ LUNGYUT นะครับผม เอาละครับผมทีนี้นะฮะเราตัดมาที่เซิร์ฟสิบสองนะครับผมตามคำสัญญาของน้องๆ เอฟ ซี ที่อยู่ในช่อง LUNGYUT นะครับผมก็น้องๆติดตามทุยน้องๆติดตามเกม Line Ranger แล้วก็ติดตามเกม One Punch Man ด้วยนะครับผมก็วันนี้เอามาให้ดูศึกดวลเรียบร้อยแล้วนะครับผมในเซิร์ฟสิบสองนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าศึกดวลเซิร์ฟสิบสองเนี่ย LUNGYUT เนี่ยไปถึงไหนแล้วรูปเกมเป็นยังไงนะครับผมก่อนที่จะ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาบอก plan การปั้น ไอ ดี เซิร์ฟนี้ให้ได้รู้กันนะครับผมว่าจะไปในแนวทางไหนนะครับผมไปที่ศึกดวลครับผม มาฮะโอ้โหมาถึงเนี่ยผมมาเจอกับเบสฮะเลยนะครับผมในรอบแปดทีมนะมาเจอกับเบสฮะเดี๋ยวผมขอไปดูรอบสิบหกทีมก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงอะรอบสิบหกทีมนะฮะผมเจอกับ ซี ซี เอส นะครับผมซึ่งเป็นซึ่งมีพลังลบอยู่ที่หกล้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมผมไปเจอกับ ซี ซี เอส นะครับผมเดี๋ยวขอไปดูการต่อสู้ด้วยเลยก็แล้วกันนะครับผมก็ มาเรามาดูกันเลยครับผม ก็รูปเกมนะครับผมตอนนี้นะฮะแฟดประกายแสงได้เปิดก่อนนะฮะจังหวะนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บติดบทขยี้สามตัวเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ตามด้วยมูเมงไรเดอร์นะครับผมเอามา buff ให้จับเจ้ากาโร่นะผมจะไม่ให้มูเมงไรเดอร์เปิดก่อนนะฮะปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปักฟาดเข้าไปสี่ล้านเก้านะครับผมค่อนข้างแรงนะครับผมคิงเนี่ยไปคุยกับรากมะม่วงเลยนะครับผมมาที่แทงทองของเขาครับผมโอ้ย ไถทีหน้าหงายเลยนี่เนี่ยแฟดครับโจมตีไล่โจมตีเข้าไปนะทีนี้เป็นกาโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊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 บโอ้โหสองล้านสามนะครับผมนี่เนี่ยแฟดกระแทกหน้าเอาให้นะครับผมเป็นไงฮะเป็นไงครับหวานครับหวานหวานครับหวาน โอ้โห ทุบกันทีหน้าหงายไปเลยทีเดียวนะนี่แน่ไล่ตีไปเรียบร้อยครับปิดเกมไปครับผมก็ ซี ซี เอส ก็แพ้ไปนะครับผมในรอบนี้นะโอ้โหมาเดี๋ยวเราไปดูรอบแปดทีมนะแปดทีมนี้ผมมาเจอเอ่อตัวจี๊ดเลยนะก็เป็นสิบหกบัตรจอดนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมเอ่อรอบนี้เขามาเปลี่ยนเป็นชื่อเบสฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะไปดูเกมเกมนี้นะครับผมซึ่งเป็นเกมคู่แบบเดือดจัดๆเลยนะเพราะว่าผมเนี่ย ปั้นตัวมาเนี่ยเพื่อจะเพื่อที่จะมาล้มเขาเลยนะเนี่ยมามาโอ้โหครับแฟดประกายแสงผมได้เปิดก่อนแล้วก็กาโร่เขาเนี่ยไล่ตีมาครับผมมามูเมงไรเดอร์ buff มาหนึ่งดอกมูเมงไรเดอร์ไม่ตายนะจากการไล่ตีนะมาปล่อยหมัดเข้าไปเท่าไหร่ครับ damage เท่าไหร่สามล้านแปดนะครับโอ้โหตายเลยครับผมมูเมงไรเดอร์ตายนะมาดูกาโร่ฝั่งเขาบ้างนะฮะเบสฮะนะ โป้งปางโอสองล้านเก้านะเบากว่า LUNGYUT เป็นล้านเลยนะครับผมมาแฟดไล่ตีไปนะครับโหคิงเอนจินนี่คือตัวแบกของฝั่งเขาเลยนะผมได้ไปลองหลายทีแล้วโอ้โห หวานหายมูเมงหายครับผมฟันเข้าไป โป๊ะปะโอ้โหระเบิดค่อยไประเบิดค่อยไประเบิดไม่แรงนะเดี๋ยวเราต้องไปปั้นกันต่อครับผมแฟด กาโลผมไปคุยกับรากมะม่วงเราผมรู้สึกว่าผมจะวางตัวละครผิดไปนิดนึงนะคือพลาดเลยพลาดเพราะว่าไม่ได้เข้ามาชมเกมไม่ได้มาปรับเปลี่ยนตัวละครนะครับผม ถ้าผมวางตัวเดียวผมสอยคิงเขาตายก่อนเนี่ยผมเนี่ยอาจจะชนะได้นะไปแฟดประกายแสงโชงเชงโชงเชงเข้าไปโอ้โหครับโดนกาโลไล่ตีมาจังหวะนี้มา ปล่อยหิมัดเข้าไปครับปัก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 ยังอยู่ไหมโอ้โหดังชัยของเราก็ยืนรอวันตายนะครับ เรียบร้อยครับผมก็แพ้ไปนะครับผมกับการเจอสิบหกหมัดจอดหรือชื่อในตอนนี้คือชื่อว่าเบสฮะนะครับผมเบสฮะนะครับผมโอเคขอแวะไปดูคู่กายหงิดหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดผมชนะเบสฮะเนี่ยผมเนี่ยจะได้ไปต่อสู้กับตัวบั๊กประจำเกม OnePunchman เลยนะครับผม ปกปักโอ้โหสามล้านสอง โอ้ยแฟดแรงเกินสามล้านสองกันเลยทีเดียวนะครับผมมา ตีไล่ตีแบบ ดูแฟดของเบสฮะครับโอ้ยไม่ใช่แฟดครับกาโลครับสองล้านเจ็ดนี่ไล่ตีทีเดียวครับระเบิดอีกโอ้โหติดไม่ยอทอครับผมสำหรับกาโลมาคิงครับเอนจินเข้าไปโอ้โหสี่ล้านแปดค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับผมสำหรับการทำ damage ของการทำ damage เข้าสู่ทีมของกายหงิดนะค่อนข้างแรงใช้ได้โอ้โห ไล่ตีกาโลคุยแรงจัดเลยครับผมโอ้มามามานี่เนี่ยนี่แน่เป็นยังไงล่ะโดนยิงเข้าที่ปลายคางนี่โดนไล่ตีครับระเบิดไปไม่ดับครับผมโอ้โหซอมบี้แมนไม่ดับครับโอ้โหไล่ตีครับหมาดูกระหน่ำพี่โรดบอกบอกบอกเออ สองแสนสอง โอ้โหเลือดไม่ลดเลยเห็นไหมฮะ กระบองเหล็กเลือดไม่ลด โอ้อะไรกันครับเนี่ยจะโหดไปไหนครับ โอ้โหแต่ก็ถือว่าอยู่ถึง turn สองนี้ก็สุดแล้วนะสุดแล้วนะโอเคครับผมปิดเกมไปนะครับผมก็เรียบร้อยกันไป แชมป์ประจำสัปดาห์นี้ก็คือไก่หยิดนะโอ้โห โอ้โหผมค่อนข้างตื่นเต้นเลยทีเดียวนะลงศึกดวลครั้งแรกนะคือผมมาอยู่นี่เป็นอาทิตย์ที่สองแล้วนะสำหรับเซิร์ฟนี้แต่อาทิตย์แรกผมเนี่ย คือเจ้าของเก่าเขาเนี่ยมันคืออย่างที่ใครที่ได้ดูคลิปจะรู้นะครับผมว่าทีมเขาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แบบสุดขนาดไหนไม่ได้สุดขนาดนั้นนะคือผมรับช่วงต่อมาผมจะมาทำให้มันสุดนะครับผมเออแล้วก็ผมจะบอกอ่าแผนการที่ผมจะปั้นนะแผนการที่ผมจะปั้นปั้น ไอ ดี นี้นะครับผมผมจะเริ่มจากการปั้นตัวละครนะฮะ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ตัวแบกขึ้นมาสองตัวนะครับผมผมจะปั้นหนึ่งตัวนะฮะ แผนการของผมนะตอนนี้คือผมได้รีนะครับผมรีทัศมกิไปแล้ว
もう一回水中から出直したらどうかしら。
รัศมกิผมรีไปแล้วฮะจังหวะนี้แล้วก็ผมจะมาปั้นนะฮะเจ้ากาโร่นะผมจะปั้นมีอะไรผมจะยัดกาโร่ให้หมดผมจะเติมแพ็คอะไรจะเติมอะไรผมจะยัดกาโร่ให้หมดนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกาโร่นะครับผมหลังจากที่ผมเอามาปรับเปลี่ยนตามแบบฉบับของผมแล้วนะฮะตอนนี้นะเซตอุปกรณ์เขานี่ไม่มีอะไรเลยนะฮะผมเลือกได้คือเซตที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้ก็คือเป็นเซตอัศวินนะฮะมีแค่นี้จริงๆนะคือจะต้องมาควานหาอุปกรณ์อีกเยอะแยะเลยนะครับผมแล้วก็การ์ด
ああ、期待してるぜ。化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
buff เนี่ยการ์ด buff เนี่ยผมไปฟาร์มมาประมาณสามวันสามคืนนะก็ได้มาครับผมแล้วผมก็มายัดดาวแบบสุดๆเลยนะครับผมสำหรับกาโร่ผม boost พลังมาได้ถึงสองล้านสองนะครับผมสำหรับตัวแรกที่จะปั้นนะฮะส่วนตัวที่สองนะก็คือเจ้า
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
โกเคสึนะ โกเคสึผมจะปั้นอีกหนึ่งตัวนะคือปั้นขึ้นมาก่อนตามลำดับนะฮะกาโร่แล้วก็โกเคสึนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแบบแผนในการปั้นของผมนะครับผมแล้วก็เป้าหมายนะครับผมคนเราเนี่ยต้องมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตนะฮะผมก็มีเป้าหมายอยู่หนึ่งเป้าหมายนะครับผมสำหรับผมสำหรับการมาเล่นเซิร์ฟสิบสองนี้นะฮะผมมีเป้าหมายอยู่หนึ่งอย่างคือ ผมจะต้องยืนติด top ห้า ให้ได้โดยที่ไม่มีใครมาเอาผมลงใน top ห้าได้นะครับผมผมขอเวลาสองอาทิตย์นะครับผมสองอาทิตย์ ถ้าเลียดๆหน่อยก็สามอาทิตย์หน่อยนะครับผมหยวนๆนะฮะสามอาทิตย์ก็แล้วกันนะครับผมเออมาลองดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะมาดูเกมป้องกันของผมกันหน่อยนะฮะป้องกันเนี่ยคือชนะนะชนะชนะ เอ้าโปเต้มาตีครับผมขอไปดูเกมที่โปเต้มาตีผมหน่อยกันแล้วกันนะครับผมผมนี่ เอฟ ซี โปเต้นะเออผมไปดูบ่อยนะช่องโปเต้นะฮะมาครับผม จังหวะนี้เป็นแฟลชประกายแสงของ
受けてみろ。
LUNGYUT นะครับผมเปิดเข้าไปก่อนชงเชงชงเชงนะครับ
終わりだ。
กาโลปล่อยหมัดครับผม
くたばれ。
ดูกาโล LUNGYUT เท่าไหร่ครับเท่าไหร่โอ้โหห้าล้านหนึ่งครับ แรงจัดเลยครับผม
見くびるなよ。
หมัดโกยสึกอีกหนึ่งทีครับโอ้โหสี่ล้านครับผมหายหมดนะครับผมด้วงเนี่ยลงไปนอนนอนคุยกับรากมะม่วงกันเลยทีเดียวนะโอ้โหครับผมนี่เนี่ยฟันหน้าแทงต่อนี่เนี่ยไล่ไล่ฟันไปอีกตายครับผมระเบิดตายนะฮะจังหวะนี้
終わりだ。くたばれ。
ปล่อยหมัดบุกปักบุกปักบุกปักแบะโอ้โหสามล้านแปดอือหือครับผมโอเคครับเรียบร้อยกันไปนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ การ ป้องกันตำแหน่งอันดับหกนะตอนนี้ยืนอยู่ที่อันดับหกนะก็ ป้องกันอันดับหกไว้ให้อยู่ซะก่อนนะฮะตอนนี้นะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับการพาชมศึกดวลเซิร์ฟสิบสองนะครับผมแล้วก็เซิร์ฟ ไอ ดี หลักสองหนึ่งศูนย์นะครับผมก็ ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมเป็นช่องเล็กๆที่อยากจะ เล่นเกม One Punch Man นะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ LUNGYUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย